ค่ะฝากสักคลิปหนึ่งนะคะเรื่องนี้ก็ คือ มันเยอะนะคะเรื่องความจริงอะเรื่องที่มันเป็นกระแสสังคมป้ามีสิทธิ์พูดได้หมดนะคะเรื่องนี้บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะเขาคุยกันเรื่องงงเรื่องงานแต่คำว่าเด็กมันน่ารักเนี่ยกูถามหน่อยไอ้เบ้ ไอ้บ้า มึงมันเยอะ ไอ้ส้นตีนกูนี่รักเป่าเปากูนี่แฟนคลับเจ๊เป่าเปาแต่กูไม่ชอบสันดานมึง เด็กมันน่ารักฮั่นแน่ อย่าเรียกลูกผมว่ามันเก่งจะไม่ เก่งจะไม่เหมาะถุยเหี้ย ลูกกูกูก็เรียกว่ามันใครกูก็เรียกว่ามัน คือไอ้ไอ้หาบี้นี่มึงเป็นอะไรมากไหม ฮะ แล้วก็โอ้โหใครว่าแฟนคลับจะให้ไปขอโทษเอให้บุ๋มไปขอโทษไอ้เด็ก มึงบ้ากันหรือเปล่าคะ กูถามหน่อยที่บ้านมึงอะ พ่อแม่มึงเรียกมึงว่าไง ฮะ ไม่มีคำว่ามันว่ามึงว่างั้นเถอะ คำว่าเด็กมันน่ารักเนี่ยกูว่ามันไม่ใช่เป็นคำลบนะว่าเด็กมันน่ารัก เออ มึงจะให้เขาเรียกว่า เด็ก เด็กท่านนั้นน่ารักประมาณนี้ว่างั้นเถอะ อีบ้า งานนี้บุ๋มไม่ต้องไปขอโทษใครหรอกขอโทษออกสื่อไปแล้วก็เนี่ย คือบอกซะก่อนนะคะว่ากูเนี่ย ใจเป็นกลางงานนี้กูบอกตรงๆเลยว่ากูเข้าข้างบุ๋มทั้งๆที่กูรักเป่าๆฟังนะ กูเข้าข้างบุ๋มกูยืนข้างบุ๋มทั้งๆที่กูรัก เจ๊เปาแห่งบางพีกูตามมาตั้งแต่เกิด คือเด็กมันหน้ามึนอะนะเห็นไหมกูก็พูดคำว่ามันอ่ะมึงจะมึงจะมาด่ากูอีกไหมเนี่ย คือเด็กมันหน้ามึนมันน่ารักอ่ะ มึงเข้าใจไหมไอ้บี้ไอ้บ้า มึงอย่าเยอะ แม่งทำอย่างกับ กูกูหมั่นไส้ว่ะ มันดูเหมือนดัดจริตน่ะ มึงนึกกูเห็นมึงไก่กุ๊บกิ๊บพูดมันก็ไม่เคยจะเพาะนะ มึงไม่ คือคือคือ ออกแนวทุเรศอะเยอะเยอะเยอะไอ้บี้นี่เยอะเยอะ ส้นตีนขเมิงเบิ่ม รอบนี้คุณป้าวันเพ็ญมาให้กำลังใจคุณ เพราะสิ่งที่คุณพูดมันเป็นภาษาไทยธรรมดาภาษาไทยพื้นบ้านนะคะอย่าลืมนะคะคุณบุ๋มคำว่ากูมึงเนี่ยใครบอกว่าพูดไม่เพราะนี่ก็ยังไม่จริงนะคะเป็นราชา เป็นราชาศัพท์สมัยก่อนเชียวนะคะเพราะว่ามันมีคำเยอะอะค่ะนะคะแต่สิ่งที่คุณพูดว่าเด็กมันน่ารักอะ ไม่เห็นแม่งแปลกตรงไหนไม่เห็นหยาบตรงไหน แม่ไอ้บี้ไอ้บ้า มึงน่ะมันบ้าไอ้บี้ อ่ะเก่งว่าจะไม่เหมาะลูกผมยังเด็กถุยไอ้เหี้ย มึงจะให้กินแล้วว่าเออ เป่าเป่า คุณเธอทั้งช่างน่ารักประมาณนั้นว่างั้นเถอะ ไอ้บ้า ไอ้หลงตัวเอง เฮ้ย มึงเอ้ยกูว่างานนี้แฟนคลับเป่าเปาหายวูบวาบเลยละมึง แต่คนก็ต้องแยกออกนะเว้ยเป่าเปาไม่เกี่ยว ด่าด่าไอ้บี้คนเดียว นะไอ้บี้ก็เอามาเป็นประเด็นโอ้โห บุ๋มก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะไม่ต้องไปเศร้า แล้วก็ไม่ต้องไปขอโทษเด็กถามว่าเราไม่ได้ด่าเขา ถึงโอ้ยกูกูกูเพลียกับสังคมไทยว่ะ บีเพียเพลียถึงตอนนี้เขาจะเคลียร์กันได้แล้วแต่กูกูอยากจะอ้วกอะอ้วกไอ้บี้อะ ไอ้บี้ผัวกุ๊บกิ๊บเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะ เดี๋ยวแต่ยังไงก็ป้าก็ยังรักกุ๊บอ่าเปาเปาเหมือนเดิมนะ ไม่เกี่ยวเด็กมันน่ารัก ไม่เกี่ยวกับพ่อกับแม่เข้าใจป่ะ ตอนนั้นน่ะใครไม่รู้มาบอกว่าเปาเปาเป็นเด็กไอเด็กผีเนี่ยเออไอ้เงี้ยเงี้ย ทำไมไอ้บี้มึงไม่ออกไปด่าเขาฮะ ฮะมึงไม่ออกไปด่าเขา กูเนี่ยออกไปด่าแทนน่ะ อย่างนี้ไม่สมควร อย่างนี้ไม่สมควรเออถ้าเป่าเปามันน่ารักเงี้ยเอออย่างเงี้ยกูก็พูดมึงไม่เห็นอ่ะกูก็พูดหลานกูมันก็น่ารักอ่ะ เออ คือคำว่ามันในภาษาไทยเนี่ยมันรู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนด้วย มันจะอยู่ในประโยคของอะไร กูละเพียเพียกับสังคมไทยดัดจริตสังคมดัดจริตสังคมตอแหลแค่นี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ